สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับ นี่ครับน้องใหม่ครับผม ไม่ยอมกินหญ้าครับ ดูครับหญ้าเต็มเลย นี่ครับ อาการก็แปลกๆแล้วครับ เพราะว่าน้องไม่กินหญ้าเลย แล้วก็ไม่ค่อยโยกด้วย ถ้าเขาช้างตัวนี้คือถ้าเขาสบายเนื้อสบายตัวเขาจะโยกครับ เขาจะโยกจะอยู่ไม่เป็นที่ครับ จะโยกไปโยกมาอย่างนั้นนะครับ แต่นี่หน้าตาแบบเหมือนกับเหนื่อยๆเพลียๆอะไรแบบนี้ครับ ก็ดูครับ เป็นแบบนี้มาเกือบสองวันสามวันแล้วครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเจ็บท้องเตือนหรือแบบไหนก็ยัง ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เพราะว่าช้างตัวนี้แบบเคยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆแล้วจะรู้ดีครับ ถ้าเขาสบายเนื้อสบายตัวเขาจะโยก จะโยกเล่นอะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้จะยืนซึม แต่ยังไม่มีอาการที่จะนอนลุกนอนลุกครับ ถ้าเขาปวดท้องหรือว่าเขาเอ่อเขาแบบปวดแรงอะไรเงี้ยเขาจะนอนแล้วเขาลุกขึ้นแล้วก็นอนแล้วก็ลุกขึ้นอยู่นั้นครับเหมือนกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยครับ จะดิ้นไปดิ้นมานอนแล้วก็ลุกขึ้นขึ้นลุกขึ้นอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้ยืนซึมอย่างเดียวครับ ยืนซึมยืนนิ่งเนี่ยครับ อาการวันนี้ครับจะเป็นแบบนี้ครับ จะยืนแบบนี้ครับ ปกติหญ้าแบบนี้เขาจะกินจนไม่เหลือนะครับ จะกินจนแบบหมดเกลี้ยง แต่วันนี้ไม่กินครับ ดูครับ จะยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าน้องเขาจะเจ็บเตือนบ้างนิดๆหน่อยๆผมก็ไม่รู้ครับ แต่ยังไม่ถือว่ายังไม่เจ็บแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ พอวันนี้สิ้นเดือนวันที่สามสิบเอ็ดมกราครบยี่สิบเอ็ดเดือนเต็มแล้วครับ ผมไปสวนนงนุชมาก็ แม่ของสมบูรณ์หัวโนนี่คลอดยี่สิบเอ็ดเดือนกับอีกสิบวัน ส่วนแม่ไพลินก็ยี่สิบเอ็ดเดือนกับอีกไม่กี่วันเหมือนกันครับ แล้วก็แม่ของน้องพันนารายก็เหมือนกันครับ ช้างแม่ใหม่เหมือนกันก็ยี่สิบเอ็ดเดือนกับอีกเจ็ดแปดวันเหมือนกันครับ นี่น้องใหม่ครบยี่สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ ถ้าผมนับรอบที่สองมาเนี่ย วันนี้ครบครบรอบยี่สิบเอ็ดเดือนพอดีครับผม แต่ก็ควานไก่ของพลายเบิร์ดก็บอกว่าถ้ามันจะถ้าจะเลยไปก็ประมาณสักสี่วันห้าวันอย่างนี้ครับ ถ้าจะจะจะเลยยี่สิบเอ็ดเดือนไปคลอดก็ประมาณสี่วันห้าวันหรือประมาณเจ็ดแปดวันอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมเนี่ยครับ อาการโดยรวมที่แบบวันนี้ครับ คือไม่กินหญ้าครับ ยืนอย่างเดียว ยืนนิ่งครับ เหมือนช้างไม่สบาย นี่ครับ คือผมก็ไม่ได้ให้กินหญ้าเยอะนะครับคือกินนิดเดียว แต่ว่าแปลกตรงที่ท้องของน้องเขาดันขึ้นมาข้างบน <laughs> เนี่ยตกใจ เขาเหมือนกับเขาแบบ จะเหมือนจะแน่นท้องเขามากหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือน้องเขาปวดแต่ว่าอาจจะยังปวดไม่แรง ต้องขอโทษด้วยครับมีเสียงรบกวนเพราะว่าคนงานเขาทำฝั่งนู้นครับเขาทำงานกัน คนงานเขาทำงานกันครับต้องมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับหญ้าที่ให้กินเกี่ยวมาเมื่อเช้าอย่างสวยเลยครับ แต่ไม่กิน เจ็บท้องบ่ลูกฮะปวดท้องบ่ ปวดท้องแล้วมั่งนี่นิ่งอย่างงี้นี่ฮะ ปวดท้องบ่น้องใหม่ ทำไมยืนเหมือนคนแบบ ซึมอย่างเดียวเลยลูกฮะเป็นไร หญ้าก็ไม่กิน ดูครับ ยืนนิ่งสงบเลยครับ <laughs> ช้างตัวนี้ถ้าเขาแบบสบายเนื้อสบายตัวเขาจะโยกนะครับแต่อันนี้สงสัยเขาต้องปวดท้องแน่นอนครับ อาจจะปวดแต่ยังไม่แรงครับ สองวันแล้วครับที่เขาเป็นแบบนี้ครับไม่ค่อยที่จะร่าเริงเท่าไหร่ ส่วนเต้านมเขาก็คัดเยอะครับแน่นแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ ผมก็คิดว่าคงจะเร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่าน้องเขาเริ่มแบบแปลกๆบ้างแล้ว เพราะไม่ยอมกินหญ้าเลยครับ แล้วก็ ยืนซึมแบบนี้มาสองวันแล้วครับ ดูครับ ยืนนิ่งสงบวางมือเลยครับ ช้างถ้า ถ้าปกติเขาจะไม่ ไม่สงบอย่างนี้นะครับ เขาจะ ไม่แบบนี้ นี่ก็เป็น ไปซื้อหัวอาหารให้น้องหมามาครับ แล้วก็มีข้าวสารด้วย ก็ ข้าวสารซื้อมาเพิ่มอีกสองถุงครับ แล้วก็มีหัวอาหารหมา หัวอาหารน้องหมาอีกถุงนึง ก็ซื้อมา ก่อนครับ แล้วก็มีปลากระป๋องอีก สองแพ็คใหญ่ครับ ก็ซื้อมาไว้ผสมข้าวให้น้องหมา ครับ แพนด้า แพนด้า โอ้ย เออ แพนด้า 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 โอ้ย โอ้ย แพนด้า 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 เร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ยอย่ากัดแม่เขาโอ้แพนด้ามานี่แพนด้า แพนด้า ง่วง แพนด้า โอ้ ยไปไหนอ่ะฮะ โอ้ยอีหลามาแล้วอืมอีหลามาแล้วไปใส่อีหลาฮะ นี่ครับ มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ นี่อาบน้ำให้แล้วครับ สีตานี่อาบน้ำแล้วไหนมาดูดิไปอาบน้ำแล้วไปเล่นยังมานี่ฮะ อี อาบน้ำให้แล้วจักไปเล่นยังมานะสู้นี่ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับ น้องหมาหลายๆตัว นู่นครับน้องใหม่ก็ กินแห้ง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  แห้ง นี่ครับน้องใหม่ ดูเดี๋ยวพาไปดูเต้านมเขาว่าคัดแค่ไหนครับดูครับ ดูท้องนะครับ ท้องโตมาก ก็รอดูอาการไปเรื่อยๆครับแต่ผมว่าคงจะ ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าน้องแปลกๆมาหลายวันแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเตรียมเชือกเตรียมอะไรไว้หมดแล้ว ก็บอกน้าบอกอะไรไว้หมดครับ ว่า ถ้าน้าเขาบอกท่านลุกลุกลุกแล้วก็นอนลุกแล้วก็นอนแบบกระวนกระวายแบบนั้นแสดงว่าเขาปวดแรงนะครับนู่นน้องหมาครับ นู่นน้องหมาไปหาน้องใหม่น้องหมาอย่าไปทำลูกนะหรอ ไม่เอ้ยอย่าไปเฮ็ดลูกเลย ฝุ่น ไปนอนนำเขาเสย มาออกมานี่ออกมานี่แดงออกมานี่เร็วออกมา <laughs> เอ้ยคักนี่คัก ลูกสาวไม่ค่อยไม่ค่อยจะ แฮปปี้ครับ ลูกสาวแบบสงสัยจะเหนื่อยเพลียอะไรสักอย่าง ไม่ แม่นั่นแหละครับ ยืนนิ่งอย่างเดียวดูครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ